สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจแล้วก็ สมาชิกใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับโอ๊ตนครปฐม RC Truck นะครับ วันนี้นะครับ คันนี้นะครับ อันนี้ก็หัวทำสีเสร็จแล้วนะครับ Isuzu นะครับ Gxz สามหกศูนย์ นะครับ รถหัวลากสิบสองล้อนะครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับ ดูสีนะครับ สีนี้ยังไม่มีคนทำนะครับ เพราะว่าผมก็ดูมาหลายๆคันแล้ว นะครับ ว่าเฉดเนี้ยเหลือบเฉดเนี้ยยังไม่มีคนทำนะครับ แล้วก็ มีในรถจริงนะครับ คันนี้ผมเอาสีแบบรถจริงเลยนะครับ รถจริงนี่เป็นสีนี้เลยนะครับเหลือบนี้เลย นะครับ ก็ของแต่งช่วงล่างครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวอีกทีก็ได้ครับนะครับ ล้อเป็นล้ออลูนะครับล้ออลูมิเนียมของรีซูนะครับ ยางก็ยางรีซูนะครับ แหนบนะครับ แหนบอันนี้นะครับแหนบหลังนะครับ เป็นของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับนะครับแล้วก็นี่นะครับ ชุดเลสนะครับอันนี้เป็นชุดเลสนะครับ ท่อเลสนะครับ ตรงรุ่นเลยครับ นะครับ บังโคลนเลสนะครับอันนี้เป็นบังโคลนพลาสติกนะครับแต่ชุบโครเมียมนะครับ ชุบชุบจริงๆนะครับชุบโครเมียมจริงๆนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้นะครับนี่นะครับ อ่านี่ก็นี้เป็นชุบโครเมียมนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันนะครับ นี่นะครับ กระจังก็ชุบโครเมียมนะครับอันนี้ก็ชุบนะครับ นะครับหัวเหมือนเดิมครับมีภายในเหมือนเดิมเปิดประตูก็เปิดได้นะครับ อ่าเงาวับเลยนะครับ นี่นะครับดูสีนะครับงานสีนะครับ เป็นสิบสองล้อนะครับ ก็ยังไม่เห็นมีคนทำนะครับ คันนี้ผมทำนานแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อรอพวก ชุดแต่งรอหัวนะครับ ตรงหัวนี้เดี๋ยวก็ จะแต่งนะครับ ต้องแต่งนะครับ กระจก อันนี้เป็นยังเป็นกระจกเดิมอยู่ครับ เดี๋ยวจะแต่งนะครับ เดี๋ยวจะจะ ทำชุดแต่งนะครับ รอบคันเลยนะครับ อ่าอ่าหน้าวัวก็หน้าวัวเทรลเลอร์ก็ยังไม่ใส่นะครับ ก็ยังว่างอยู่นะครับ กำลังดูดูอยู่ครับว่าอันไหนนะครับ จะเหมือนมันเหมือนจริงหน่อยนะครับ อ่า เฉดของสีนะครับ นี่เลยนะครับ สิบสองล้อนะครับ อ่าหน้าไม่ขับนะครับวันนี้ไม่ทำขับหน้าเพราะว่า มันทำยากมากเพราะว่าพื้นที่คานหนึ่งกับคานสองเนี่ย ระยะมันสั้นนะครับ มันจะทำขับหน้ายาก ก็เลย เอาเท่าที่แบบ เหมือนเหมือนก็พอนะครับ นี่นะครับ ล้อนะครับเป็นแปดน็อตนะครับ แปดน็อต ก็ดูที่งาน นะครับ อันที่ผมลงไว้ในเพจนะครับ มันเป็นหัวสีขาวใช่ไหมครับ ก็เนี่ยตั้งแต่ผมลงไว้ผมก็ทรงทำหัวทำสีนะครับ ชุบโครเมียม แล้วก็ทำสีนะครับ ชุบโครเมียมแล้วก็ทำสีนะครับ หัวนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับรถนะครับ สเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ ไม่รถหุ่นหน้า ไม่ให้รถ อ่าสเกลเล็กนะครับ เป็น นะครับรถสเกลที่ เล่นกันนะครับ หนึ่งต่อสิบสี่นะครับ อะไหล่รีซูนะครับ อ่านะครับ ครับก็เดี๋ยวจะอัปเกรดเรื่อยๆครับวันนี้นะครับ อ่า น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะเลยครับวันนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เฉดสีนะครับ ก็วันนี้คร่าวๆก่อนครับ เดี๋ยวรอแต่งมาก็จะมารีวิวให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามในเพจให้ด้วยนะครับ ในช่องนี้ก็จะมีแต่รถรถในอู่ผมนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ